เด็กน้อยนี่อยู่เฮือนสี่คนนี่ โดยที่บ่มีพ่อแม่เลยเนาะ
เออบ่มีละพ่อแม่ไปนี่ไปหมดละ
บ่มีเสือเนาะ
อืม
เอาสาดปู สาดปูแล้วก็นอนเลย สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาวลีอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กาในมื้อนี้เฮาก็ได้มาอยู่ที่ บ้านเวียงพัฒนาเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วเนาะกามาเห็นครอบครัวหนึงที่ว่า ขาดผู้เบิ่งแยงก็คือพ่อแม่แยกทางกันแล้วก็ไปคนละทางจักไปทางไหนก็บ่ฮู้เลย ฮู้แต่พ่ออยู่ไปรับจ้างอยู่เวียงจันทน์เนาะก็ เด็กน้อยอายุบ่ฮอดสิบปีอยู่นำกันสี่คนพี่น้องก็เป็นอะไรเฮาก็ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเนาะว่าชีวิตเพิ่นอยู่แบบใดกินแบบใด เป็นหยังจึงต้องมาอยู่นำกันสี่คนเด็กน้อยเนาะพ่อแม่ส่งเงินส่งคำให้หรือบ่อันนี้เฮาก็ไปฮู้จักพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะโอเค อ่าเนาะก็เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็ได้นั่งรอถ่าเฮาอยู่นี่ละอ่าถามว่าอ่าสบายดีเอ้ย
สบายดี
อ่าเอาสบายดีหน่อย
บ่ได้
สบายดีไหมเออ น้อยสบายดีหน่อย <laughs> สบายดีเนาะ
มา
อ่าบ่เป็นหยังอ่าบ่เป็นหยังอายเนาะเด็กน้อยเขาจะอายเนาะ อ่าขอขออนุญาตถามเจ้าชื่อหยังก็
เกาหลี
เกาหลีเนาะ
เออเกาหลี
โอ้ก็คือเจ้านี่เป็นเพื่อนบ้าน
เออเออแม่น
เนาะเป็นเพื่อนบ้านของเจ้าเนาะ
เออแม่น
อันขอถามความเป็นมาของเด็กน้อยสามคนนี่เนาะ
ไอ
อันสี่คนบ่มีทั้งหมดน่ะ
เออสี่คนคนหนึ่งไปเฝ้าลูก ลูกน้อยเขาจูไปให้เลย
โอ้เขาไปเอาลูกให้เขาเฮ็ดให้เนาะ
เออเออไปเฝ้าลูกน้อย
อันจักปีแล้วก็ผู้นั้นน่ะ
คนน่ะประมาณแปดปีนี่แหละ
แปดปี อ่าเด็กน้อยนี่อยู่เฮือนสี่คนนี่ โดยที่บ่มีพ่อแม่เลยเนาะ
เออบ่มีละพ่อแม่ไปนี่ไปหมดละ
หนีไปทางใดฮู้บ่
บ่ฮู้พ่อในฮู้พ่อได้ไปหักจ้านอยู่เวียงแล้ว
อยู่เวียงจันทน์พุ่น
เออ
ปา ทุ
ป้าแต่สี่คนลูกน้อยอยู่
ป้าเด็กน้อยสี่คนสำนี้อยู่เฮือน
เออแม่
เขากินเขาอยู่จังใดก็
บ่ฮู้เลยมันเฮาทางเฮามีหยังเฮาก็เอาซอยกินถ้าว่าเฮาบ่มีกู กินข้าวกับมะเพชรอืม
อืมนั่นนั่นเนาะ
อืมถ้าว่าเฮามีมีหยังคงกินเฮาคัดอันใดเฮาก็เอามาฟาดให้กิน
ก็มีแต่ อายอยู่ดีไหมอาย
เจียลงนะซะโอดดี
อายอยู่ดีไหม อยู่ดีไหม
ที่ห้องเจียที่ที่เรานะซะโอก็เตียหนึ่งใจไหม
พี่พี่เบิ้งพี่ เบิ้งพี่ไหม
เจียนะ
บุเดียวที่ได้กินขนมเลยเบิ้งพี่เออ
ซะโอก็เตียหนึ่งใจไหม
เบิ้งพี่ไม่ต้องให้บุเดียวอายจะเอาขนมให้กิน ก็คือเด็กน้อยสองสามคนนี่ พี่น้องปันให้กินจังได้กินเนาะ
เออแม่นเอา
ถ้าว่าเฮาบ่แบ่งให้กินก็คือบ่ได้กินแล้วเนาะ
อืมแม่น
โอ้ พ่อเขาเจ้าเคยฝากเงินมาบ่
ไปประมาณเดือนหนึ่งกูฟัดเส้นกิ๊บส่งเส้นมา
เนาะ
อืม
เคยมายามลูกบ่
บ่บ่มาเลย
บ่มาเลย
อืมบ่มาเลย
ชวนแม่นี่ไปทางไหนบ่ฮู้เลย
บ่ฮู้ ถ้าว่าบ่ฮู้เลยทางแม่นะ
บ่ฮู้เลยเนาะ
อืมบ่ฮู้เลยบ่ฮู้บนอยู่เลย
โอ้
พ่อในฮู้แต่แม่บ่ฮู้เลย
เนาะอัน ผู้โกกันเป็นผู้หญิงเนาะ
เออผู้หญิง
อันไปเอาลูกให้เขาเนาะ
เออแม่น
อันจักปีกว่าผู้นั้นฮู้บ่
แปดปีนี่นะ
แปดปีแล้วผู้ทัดลงมามันผู้นี้เนาะ
เออแม่น
จักปีแล้วนี่
ก็เลยชาเชียงว่ะ
เยอะ
ประมาณ เจ็ดปีนะเด้พวกนี้นะ
เนาะโอ้กดลุดลุดลงมาตามลำดับเนาะ
อืมลูกๆเออแม่นพวกนี้
แต่เข้าโรงเรียนกันบ่
บ่บ่เข้า
บ่ได้เข้าแล้วเนาะ
อืม
ผู้นั้นก็มีแต่ไปเอาไปเอาลูกให้เขาอยู่ไห้พุ่นเนาะ
เออเออเออแม่นนะ
เขาปานข้าวให้กินก็ได้กินเนาะเออ
เออเออแม่น
เบิ่งเขาสิถามเขาเบิ่งอันนี้มันผู้ทัดลงมานะน้อยเจ้าคิดฮอดพ่อบ่
ก็บัญญัติสีนะ
โจ
อืมคิดห่อ
คิดฮอดอ่ะคิดฮอดแม่บ่
อืม ก็บัญญัติเหนียนะ
โจฮะ
อืมคิดห่อคือกัน
คิดฮอดเนาะ
อืม
อยากอยู่นำพ่อนำแม่บ่
สารเราเนี่ยเราย่อเราสารเราสีย่อ
สารจี
อยากอยู่นะพ่อ
อยากอยู่นำพ่อเนาะโอ้ อันเจ้าเดี๋ยวนี้เจ้านี่เป็นอ้ายอ้ายเขาสองคนเดียวเนาะ
ก็อย่าเอาตัวที่เล่านะ ย่อนะ
เจ้าต้องได้เบิ่งแยงเขาเนาะ แม่นบ่
อืม
<laughs> เออเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด็กน้อย สามคนเลย อันนี้ก็คืออ้ายโคกเพิ่นเจ็ดปีถัดลงมาก็คือจิเป็นผู้นี้ยังดื้ออยู่นี่ ยังบ่ฮู้คิดหยังเท่าแลเนาะ นี่อันนี้ก็ มอมแมมหมด ชื่อหยังก็เจ้าชื่อหยังก็
ใครก็เบ็ดอ่ะ อง
ฮะ
อง
องค์
อืม
โอ้ให้เจ้าแนะนำเลยอันนี้องค์อันนี้ชื่อหยังก่อนนี่
ปริยา วือ
วืออันนี้เด้
อืม
ชา
จุนจ้า
ลูชา
อืม
เราผู้ไปให้เพิ่นชื่อหยังก่อน
เล่า
เล่า
อืม
โอ้ พ่อแม่เขาป้ากันได้จักปีแล้ว
ประมาณปีปีปลายนี่เลยเต้
ปีปลายแล้ว
อืม
แล้วเด็กน้อยนี่อยู่แบบนี้ได้จักเดือนแล้วก็ได้จักปี
ประมาณ มมจะหกปีโอประมาณแปดแปดเดือนเจ็ดเดือนนี่แหละโอ
เนาะ
อืม
ก็อยู่แบบแบบนี้เลยเนาะ
อืมอยู่เป็นแบบนี้แล้ว
เอ๊ะพ่อแม่เฮ็ดนั่นไดคือว่าเฮ็ดจังนี้เนาะ คือว่าบ่เบิ่งบ่แยงลูกเนาะ
แม่เนาะ
เจ้าแม่นพี่น้องเขาอ่ะ
เออพี่น้องเป็นไอ
เจ้าเป็นเป็น
ไอพอเรา
โอ้เจ้าเป็นอ้ายของพ่อ
เออแม่
อ๋ออ๋อ ก็อยู่เฮือนหมู่กันเนาะเจ้าก็เบิ่งแยงได้เนาะ
เออ แม่นแม่
อืม เบิ่งอันขออนุญาตเบิ่งในเฮือนได้บ่
ได้อยู่ไป
ได้เนาะเบิ่งขออนุญาตเบิ่งก่อนเด้อ
ไป ไป ไป
บ่อนเขานอนเนาะอยู่อยู่นี่เนาะ
อืม นี่รู้จักปืนแล้วตัวนะโอเค
อันนี้บ่อนเขาเจ้านอนน่ะ
เออแม่น
สองสามคนนอนเหนียวเนาะ
เออ
โอ้ผ้าห่มพี่น้อง บ่มีเสือเนาะ
อืม
เอาสาดปู สาดปูแล้วก็นอนเลย ดีแต่มีมุ้ง ป้ามีไฟอยู่บ่
มี
ต่อจากเฮือนเจ้ามาเนาะ
เออต่อให้เฮา
โอ้ก็คือต่อจากเฮือนเขาเจ้ามานี่ ไฟนี่
เฮาต่อให้เอามันจุลุดน้อยอยู่ในเฮาต่อให้
อันนี้มันบ่อนนอนของเอื้อยเขาเจ้าที่
เออแม่น
อ๋อนี่แม่พี่น้อง จะเป็นลักษณะนี้โอ้เฮือนเขาเจ้า สะดวกเด็กน้อย ยังน้อยๆซื่อ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เขาเจ้าก็สร้างแต่งกินเองอ่ะ
อืมแต่งเองโอ้จุนี่จุลูกน้อยนี่แต่งเอง
อืม ก็คืออ่าทางด้านในเขาก็ได้เบิ่งเป็นเทียบห้อยเนาะพี่น้องเนาะ อันเขาเจ้าแต่งกินนี่แต่งกินเองเลยเนาะ
แม่น
เจ้าเขาก็เป็นอยู่บ่ซำนี้น่ะ
แต่งอยู่
เป็นเนาะ
อืมแต่ง
โอ้ เด็กน้อยซำนี้เนาะบ่มีพ่อมีแม่ โอเคเนาะพี่น้องเขาก็ได้อ่านำความช่วยเหลือเบื้องต้นมาให้เพิ่นก่อนเนาะก็คือนี่ อ่า นิดนิดนิด <laughs> นะพี่น้องเขาก็ได้นำความช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนก็คือมีอ่ามีซองแก๊สแล้วก็มีปลากระป๋องมีนมเนาะ
เจีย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 นะ
ไม่เพิ่นเบื้องต้นก่อน
ไป
นะอายเจาะให้เราให้เขากินพูละปองก่อนเนาะ โอ้ น้อง เด็กน้อยสำนีป้าให้อยู่เฮือน ตาสงสารเท่าน้อยเนาะ
แม่
อืมกินเลยกินเลยครับ ดูเลยโอ้ย ดูเลย เออแซ่บบ่
กาเกินนะ
ข้าเจ้าก็บ่ค่อยฮู้ภาษาลาวเนาะต้องได้ให้อัน
อืม แม่
เป็นลุงเนาะเจ้าเป็นลุงเขาเนาะ
อืมเป็นไอ้อ๋อไอ้
อ่า อ้ายของพ่อ
เออไอ้ของพ่อ
อ้ายของพ่อก็เป็นลุงไหมนะ
เออแม่น
อ่า นะก็ได้กินนมผลปองละปองแล้วมันนี่ <laughs> แซ่บบ่แซ่บบ่
กาเกินนั่นเลย
แซ่บ แซ่บบ่
เต
<laughs> เออ
กาเกินน่ะมันแทรกแล้ว
ตาเกิดมันแซ่บเนาะ
อืม
นะเจ้า โอ้นี่ เด้ออัน ข่อยจะมอบตัวนี้ไว้เก็บไว้ให้เด็กน้อยเด้อ
เจ้าจ้ะ
เก็บไว้ให้เขาเจ้ากินเป็นปลากระป๋องแล้วก็มี
เจ้า
อ่ามีหมีมีนม
เจ้า
พอเบิ่งเขาเจ้าก็คือสิขาดแค่นั้นกินอยู่พอเด็กน้อยเนาะบ่สร้างซอกแหละ
อืมแม่นะ
ตามเบิ่งนั่น ก็สามคนนี่ตามเบิ่งนี่กินแต่น้ำเอื้อยมันน่ะ
อืมแม่
เอื้อยไปซอกแล้วก็ได้มาก็มาสู้เขาเนาะ
แม่น
โอ
ซอกบ่ได้เขาก็เอาให้กิน
้ อืมเอื้อยมีแต่ อายุ 8 ปีได้เนาะ
อืมแม่นะเนี่ยลูกลูกน้อยหนึ่งสองสามคนนี่
อืม ยังกินอยู่ แล้วก็ เครื่องที่เราซื้อมานี่บ่แม่นเงินของเฮาหรอกเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
แต่ว่าก็ดีแล้วดีใจแล้ว
อ่า อยู่ทางอเมริกาพุ่นแหละก็คืออ้ายแจ็คเนาะเพิ่นอยู่ทางอเมริกาเพิ่นฝากเงินมาให้ช่วยเหลือคนที่บ่บ่มีกินคนทุกข์ยากนั่นแหละ
ดีใจ อืม จ้ะ อืม
ฝากให้อ้ายขอบมกขอบใจแทนนานา
ดีใจ อ่า
สามคนนี่นะ
ขอขอบใจนะขอบใจละลาย
อ่า
ก็ก็ฮับแพงอ่ะดีมูดีใจก็เอามาฝากช่วยเหลือจูลูกหลานเฮาก็ดีใจเนาะบ่มีหยังดีใจแล้ว
อ่า เอาขอบใจได้น้อง
โอ้เจ้า
ขอบใจได้
โอ้เจ้า
อ่าพนมมือน้อย
ไป
อ่ายายขนมผู้ละทงผู้ละทงนะบ่าวไทยดำยายให้
ไม่ต้องให้นะเออเออ
<laughs> เออบ่ต้องให้เด้อนี่เนอะ เออกินเลยกินเลย <laughs> โอ้เรื่องเข้าของงามโรงเรียนนี่บ่ได้เข้าเลยเนาะ
เออแม่นเนาะ
อ่าอนาคตต่อไปสิเป็นจังไดซั่นน่ะ อายุบ่ฮอดสิบปีซ้ำอยู่เฮือน
อืม
ยามเจ็บยามไข้ไปจะเบิ่งจะแยงยามอยากยามไผจะคว้าให้กินบ่
อืม อืม พอเล่าก็มักโทรมาถามอยู่ดิ
เออ ไปเฮิงประมาณเดือนนึงก็โทรมาทาง
อืมก็ฮักเล่าก็ฮักโทรมาถามอยู่เนาะ
คืนนึง เออ
ถ้าหากยามเจ็บยามเป็นนี่ผู้ใดจะเบิ่งจะแยงนี่
เขาโอ้
ให้มันเจ้าเนาะ
เออตะกี้มันผู้นี้
อืม
แป้งเอาเขาก็ไปซื้อยามาซัก
เนาะ
อืม
อืมก็ดีแต่มีเจ้าคอยเบิ่งแยงหน่อยนึงเนาะ
เจ้า
อืมเจ้าเจ้า
ทำไมคนเฮ็ดให้เฮ็ดนาในเบิ่งตลอดเขาก็บ่แปลงแต่ว่าบางที ทุกข์ยากตาเขาช่วยได้เขาก็จิกูจะช่วย อืม
ก็มีหลายคนนี่เนาะเจ้าก็มีครอบครัวแล้วแม่น
อืม แม่เนาะ
เจ้าก็มีลูกจักคน
บ่ได้มีเถื่อ
บ่ได้มีแต่เนาะมีแต่ครอบครัวเนาะ
อืม เออ
อ่า ก็ดีแต่มีเจ้าช่วยเบิ่งเขาหน่อยนึงเนาะ
อืม
โอ้ดีแท้ก็อยากให้พ่อแม่มาอยู่นำโอ้เด็กน้อยส่ำนี้
อืม แม่เนาะ
อ่าจ้ะ
เยียนะเพิ่นสมิงเก็บแต่
ก็โอเคเนาะไว้เทื่อหน้าถ้าหากผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากช่วยเหลือสองสามคนนี่ สี่คนเนาะก็เอื้อยแล้วเนาะมื้อนี้บ่เห็นไปให้เนาะ
เออแม่นะสิ อืมอืม
ก็ถ้าหากผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากช่วยเฮาก็จะนำเอาความช่วยเหลือมาช่วยอีกเด้อ
โอเคโอเคขอบใจขอบใจ
เนาะอันนี้เฮาก็ช่วยเบื้องต้นไปก่อน
อืมขอบใจ
ก็สมมุติว่าถ้าเขาจะเข้าโรงเรียนนี่ โรงเรียนอยู่บ้านเฮาก็มีเนาะ
เออมี
เป็นประถมเนาะ
เออเนี่ย
โอ้เบิ่งเฮาสิถามเขาว่าเจ้าอยากเข้าโรงเรียนบ่ฮั่ม
ก็ภาษากันได้นะ ยักเขา
อยากเข้าเนาะ น้อยเจ้าอยากเข้าโรงเรียนบ่ เข้า เจ้าอยากเข้าโรงเรียนบ่ บ่อยากเข้า
ก็ก็ภาษาเขินได้นะนะก็ภาษาสาเกอร์หรอ
อยากโอ้อยาก
ยักเขา
เขาก็อยากเข้าโรงเรียนอยู่แต่ว่าติดอยู่ที่ว่าพ่อแม่บ่ส่งเรียนเนาะ
เออแม่ถูกต้องแล้วอืม
พ่อแม่บ่มีแล้วเด้แม่บ่ฮู้แล้วไปทางใดเนาะ
อืมแม่
ก็มีแต่พ่ออยู่เวียง
ถูกต้องนะคือไอ้ว่าอะไรยักเขาแต่มันบ่มีผู้ใดส่งไปถูกต้องแล้วตัวนี้
อ๋อเนาะ ก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจบุญเนาะถ้าอยากส่งเสริมเด็กน้อยสี่คนก็อย่าลืมติดต่อมาหาบาวลีทางเฟซทางไลน์ได้ก็บาวลียินดีเป็นสะพานบุญให้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เอาของกินมาฝากเด็กน้อยก่อนแก้ไขเบื้องต้นก็คือมีอ่ามีสองแก๊สแล้วก็ปลากระป๋องนมไว้ให้เด็กน้อยไปกินเบิ่งก็มอมแมมพอสมควรเนาะ
สองคนแล้วเข้าใจเด้อ
อ๋อโอเคโอเคเนอะบริษัทเราจะได้ขอลาไปก่อนนะ
จะโอเค
ไว้โอกาสหน้าเราจะมาอีกถ้าหากมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
อืม
สงสารเนาะ
อ่าสวัสดีสวัสดี
เจ้าเจ้าเอาเอาขอขอให้อยู่ดีมีแห้งเด็กน้อยส่งผู้สามคนเจ้าก็โอเคเนาะก่อนเราจะกลับเราก็ขอแจกขนมเด็กน้อยก่อนเนาะพอเด็กน้อยก็มาตอบไลน์มาไว้เอาขนมมามาไว้มามา
ไม่ไปเจ้าหมด
เออขอบใจก่อนขอบใจก่อน
เอาเอาน้อยเอาน้อย
ขอบใจก่อน เออเอามาไว้มาขอบใจก่อนเออเอา
น้องม่วง
มามามาไหมมาไหม
โอ้ยนะโอ้ยนะนะ
บ่ต้องย่านเออเอามาไหมมาไหมขอบใจก่อน
เอาน้ำไม่ตัว
ขอบใจก่อน <laughs> ยังน้อยพอเนาะยังน้อยยังเฮ็ดบ่เป็นเลยมาไหมอ่าขอบใจมาไหมอ่ามา
เออ
ปันกันกินได้เด้อ
เดี๋ยวกันนะไฟไหลจอดเตานะนะ
ขอบใจกันอ่า มาไว้เจ้านะอ่าก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บาวลี่ก็จะขออ่าจากท่านผู้ชมไปเพียงส่ำนี้เนาะท่านนี้บาวลี่ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาก็คืออ้ายแจ็คที่เพิ่นส่งเงินมาให้บาวลี่ไว้ช่วยเหลือผู้ที่ทุกข์ยากเนาะก็คืออ้ายแจ็คกันอยู่ทาง ยู เอส เอ เนาะเพิ่นฝากมาให้บาวลี่ไว้ช่วยเหลือบาวลี่เอามาช่วยเหลือในครั้งนี้หมดไปอ่าสองร้อยดอลลาร์บ่แม่นเนาะยี่สิบดอลลาร์เนาะพี่น้องเนาะขอโทษอ่ามาแจกหมดครั้งนี้ยี่สิบดอลลาร์เนาะพี่น้องก็บาวลี่ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจคอยเพิ่นอยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงก็ฝากถึงคลิปนี้เนาะถ้าหากท่านใดอยากช่วยเหลือเด็กน้อยอ่าสี่คนที่ว่าบ่มีบ่มีพ่อแม่อยู่นำเนาะเขาเจ้าต้องได้อยู่นำกันก็เอื้อยกกหั่นมีอายุเพียงแต่แปดปีพี่น้องเป็นผู้ดูแลน้องสามคนก็คือเจ็ดหกห้าประมาณนี้แหละอายุนะเดี๋ยวนี้เอื้อยเพิ่นก็ไปอ่าเอาลูกให้เขาเจ้าเนาะเขาเจ้าเฮ็ดให้เฮ็ดให้ได้ข้าวแล้วเขาก็แบ่งมาให้กินแล้วลาวก็เอามาสู่น้องกินเนาะพี่น้องก็เด็กน้อยเพียงแต่อายุบ่ฮอดสิบปีพี่น้องสามารถอยู่นำกันอยู่เฮือนหลังหนึ่งเฮือนน้อยๆผ้าห่มผ้าหยังก็มีเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นถ้าหากท่านใดมีจิตใจเมตตากรุณาก็อย่าลืมติดต่อมาหาบาวลี่ได้ทั้งเฟซทั้งไลน์หรือเบอร์โทรที่บาวลี่ขึ้นไว้อยู่หน้าจอเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บาวลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบใจพี่น้อง